สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปาสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เอ๋
นี
เวอร์เลยมาพี่น้องคะคลิปนี้จะไปซื้อของเหมือนเดิมค่ะ
่
แต่ว่าจอดกินข้าวก่อนพี่น้องคะไปกินข้าวแกงนะคะ ว่ามีเมนูอย่างเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งจ้าไป นี่นะคะเนี่ยเห็นร้านข้าวแกงพี่น้องคะตอนแรกอยากสดก๋วยเตี๋ยว เห็นร้านนี้โอ้ เป็นแต่มีอาหารหลาย ก็เลยจอดร้านนี้จ้ะพี่น้อง
ก็นานเมืองเพชร
อืม
ชอบ
จ้ะ โอ้โห
อุ้ย แบบหลาย งานครับ
โอ้
ลาดครับ
มีเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องมองเห็นบ่ อันนี้เป็นอะไรเยอะแยะเลยคั่วกลิ้งเหรอ
นี่นี่
เอ้ย แกงไตปลา
ไก่
โอ้ อยากกินอันนี้ละ
พะโล้กับหยังวะข้อยวะ
มา เดี๋ยวเลือก เลือกกับเขาวกันพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ไป
สั่งเขาจังไหนก่อ
ตอนแรกถามว่าอยากหิวข้าวบ่ บ่ปานใด
กินเพื่อไหวตัว
นั่นเห็นบ่
ไม่ไม่ของหนูธรรมดา แต่ว่าของน้องสามพิเศษสาม
พิเศษสามธรรมดาหนึ่ง
สรุปพิเศษเป็นบ่โอ้
สรุปมันพิเศษ
จ้า โอเค ธรรมดาเอาคั่วกลิ้งค่ะ กับแกงไตปลา โอเค
กะปิอันนั้นเติมตักเอง
อืม มากินข้าวนำกันจ้า พี่น้องจ้า อู้อันนี้ของมาร์ก อันนี้มีน้ำพริกกะปิด้วย ว่าน่ะของน้องบิว ของน้องทิว เอาจวดจวดกินข้าว
เอ้ยกินแต่คั่วกลิ้งอย่างเดียวสิ
<laughs> มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
มาครับกินข้าวต้องใส่แมสนำเด้อครับพี่น้อง
เออ กินข้าวใส่แมสนำ
กินจั่งซี้
น้อง น้องอาจกินอยู่นี่แหละพี่น้องจ้า <laughs> กล้องอาจสิเห็นบ่หมดเด้อจ้าพี่น้อง อืม เป็นไง น้ำพริกกะปิ
ได้ ได้อยู่เพื่อพักอัน
อาหารใต้ที่มากมากพี่น้องจ้าอาหารใต้
คือจั่งบักหอยบักหอยปังบักหอยหยังจั่งซี้
หลับได้
เอาบ่
อืม อร่อย
ทันอยู่บ่
อืม
จัดไป
อร่อย
แซ่บ
สงสัยจะบ่ห่มไข่
อืม เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นกินเผื่อไว้
เดี๋ยวมันจะไปกินไส้กรอกเมื่อวาน
อืมถามทีแรกว่า หิวข้าวอยู่บ่บิว บ่ ก็เลยว่าอย่าให้เห็นกินเด้อ บัดมาสั่งบ่ธรรมดาบ่ พิเศษ
อืม อร่อยไหม
ได้อยู่ก็โอเค
วันนี้มีน้องพิวจิตอาสามาซอยอ้ายยกลังพี่น้องคะอยากมาซอยอ้ายยกลังคืออยากมาหยังกะบ่รู้พี่น้อง <laughs> ยิ้มเปื่อยๆเลย
อ้ายเป็นข้ออ้างหรือเปล่า แตงมีส่ำนั้นกับเกลือมีส่ำนั้น น่าสิเช้าเพิ่นเบิดเร็ว น่าจะเป็นจั่งซั้นเนาะ คนหยังนั่งกินข้าวมาน่ายากแท้
อืม อืม เดี๋ยวก่อนจะหลูปุ้งปิ้งจะหลูปุ้งปิ้ง
อืม มื้อวานข้าวมันไก่ มื้อนี้ ไข่มันเก่า
แซ่บๆพี่น้อง
อืม อืม ส้มปลาก็มี
อืม อืม
อืม ต้มไข่ปลา
มาไกลปานใดก็มาขายขนมไข่ปลาอยู่พี่น้อง <laughs> ก็ยังมาเห็นขนมไข่ปลา รถสมไข่ปลายังมาฮอดในเมือง
สิเบิดล่ะ
อืม
เบิ้ลได้เด้
อืม
กินอีกได้เลย
ฟังอีกแล้ว
แต่ว่าจ่ายเอง
<laughs>
พนักงานออฟฟิศเรามีข้าวมื้อละจาน คาบละจำกัดงบ พอแล้วไม่ปรุงแล้ว
อืมแซ่บแซ่บ ว่าวันหลังมาแถวนี้ต้องแวะอีกแล้วเนี่ยพี่น้องแซ่บดี
อืม มาหาแลนด์มาร์กไว้ แล้วร้านก็สะอาดสะอ้าน
อยากกินหลายอย่างอยู่เดะแต่ว่าย้านอิ่ม
อืม แล้วสังเกตอย่างหนึ่งเด้อ ร้านตำบักหุ่งนี่ร้านใดเป็นเพิงรกรกแหน่จักหน่อยนี่ อู้ ปลาแดกนี่คัก เราบ่เฮ็ดร้านเรารกบ่
กำลังสิเว้า <laughs>
แสดงว่าร้านนี้ดีบ่แซ่บ
แม่น บ่สู้อะนะ มันว่าบ่แซ่บ บ่สู้แบบนั้น
ก็เลยแดกก็เลยก็เลยกิน
หยัง
กูเหรอ มันหนึ่งไม่เหลืออีกแล้ว
เลยบ่
เออ สองมื้อมานี้คือจั่งผมไปเฮ็ดงาน แบบชีวิตเฮ็ดงานปกติเลย แบบว่า
ตื่นเช้านอนดึก
นอนดึกตื่นเช้า
เฮ็ดงานหมดมื้อ
แล้วบัดนี้ ไอ้ กินข้าวแล้วแล้วก็สิเริ่มอยากหากาแฟ เริ่มอยากหาห้องน้ำจั่งซี้นะ มันเป็นอึงลึงอึงลึง
ตื่นเช้ามันบ่เข้าห้องน้ำติพี่น้อง
ไม่ใช่ยาม อืม แจมไปทั่ว เอ้า คือเบิดไวแท้วะ
อืม
เครื่องปั่นข้อยบ่ค่อยดี
อ้าวเดี๋ยวมื้อนี้สิไปซื้อของอยู่แมคโครจ้ะพี่น้องคะมีพี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็แนะนำมาว่าอยู่แมคโครก็สิถูกกว่ามื้อนี้ก็เลยสิไปแมคโครพี่น้องหาซื้อพวกน้ำปูน้ำปลากาแฟอิหยังซี้ล่ะจ้ะพวกน้ำพวกหยังกินเผ็ดแต่เช้าเลยท้องจูดๆเลยท้อง
อืม
ที่ว่าเราคือไปกินแบบพี่
อืม
ผมเพื่อน
ปวดหัวเลย น้ำเย็น มื้อนี้อากาศดีกว่าเมื่อวานเลยเนาะ
แม่น
เมื่อวานร้อนร้อน
แต่ว่ามันไปถูกหม้องเย็นบัดนี้
หืออืม
มื้อนี้มันไปถูกหม้องเย็น
นั่นแหละเขาใส่เสื้อแขนยาว
ในรถ
อืม หมดแล้วพี่น้องน้องทิวหมดแล้ว แซ่บบ่
แซ่บอยู่
อาย
โอ้มันยิ้มเป็นอยู่เว้ย
<laughs>
อืม
พี่วันหนาเบิ่งอึ้งถึงอยู่
เป็นคือสิฟินแล้วล่ะเป็นซุมื้อ
ย่างไปเก็บจานไปเก็บถ้วยลูกค้าไปรับออเดอร์ เขาละสิย่างหนี
เออ หมอก็สิได้หักเงินตัว
อืม
บูดละร้อยเนาะ
อืม
อืม แล้วบ่ได้เฮ็ดงานฟรีทุกมื้อบ่
อืม
สิบ่ได้ อั่น เอาไม้ค้ำไว้
เครื่องปั่นบ่ค่อยดี แต่กี้เครื่องปั่นผมนี่โอ้ยบ่มีไผทันดอก แมวเล่มใหญ่มัน กลไกมันเร็ว
เมื่อก่อน
ไปเบิดก่อนเท่านั้น
ก่อนบ่หิว จะมาแพ้เลย
อืม เดี๋ยวหยังสิอ้ายเอาหยังไปแข่งกับเขา
โอเคพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้จะมาทักทายพี่น้องยาม อ่ายามมื้อเช้าคลิปแรกนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่แมคโครนะคะพี่ต้อมอย่าลืมเด้อเอารถสองคันเด้อพ่อทิพย์อยู่พุ่นเด้อ ต่อมาพอกันอยู่แมคโครแล้ววะ
บอก
<laughs> โอเคไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ